เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีกินมีใช้ไม่ขัดสน แต่ถ้าคุณใช้จ่ายตามใจเมื่อไหร่อาจจะทำให้มีโอกาสทรัพย์จางได้ งานการงานของคุณสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ เพราะงานยังเยอะเหมือนเดิมแถมยังมีปัญหาที่ต้องตามแก้ไขอีกไปสุดท้ายคุณก็เอาตัวรอดได้อยู่ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักมีความสัมพันธ์กันเข้าใจกันมากขึ้น ถ้าหากมีปัญหาก็สามารถเคลียร์กันได้แบบสบายๆ ส่วนคนโสดถึงเวลาสมหวังกับเขาสักที คุณกำลังรออยู่เขาเดินทางมาหาคุณแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน การทำงานยังได้ผลตอบแทนได้ดีกับคุณแต่ดูเหมือนว่าจะมีรายจ่ายที่จำเป็นรอคุณอยู่ ที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เรื่องของการงาน การงานยิ่งขยันยิ่งดียิ่งทำได้ แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย แต่บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจนคุณหายเหนื่อยอย่างแน่นอน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่คุณและคนรักช่วงนี้คุณทั้งสองคนค่อนข้างยุ่งกับเรื่องงาน และทำให้ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกัน ส่วนคนโสดเตรียมตัวจุดพลุฉลองไว้ล่วงหน้าได้เลย เพราะเร็วๆนี้จะมีคนที่โปรไฟล์ดีเข้ามาหาคุณสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินช่วงนี้จังหวะขาขึ้นของคนเกิดวันอังคาร เพราะคุณจะเก็บเนื้อเก็บตัว เก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัวได้ในช่วงนี้ยิ่งวางแผนดีๆ ฐานะของคุณยิ่งมั่นคงมากขึ้น เรื่องของการงานมีเกณฑ์จะได้รับมอบหมายงานที่รับผิดชอบจากเจ้านายหรือญาติผู้ใหญ่ซึ่งเป็นโอกาสดีมากๆ คุณก็จะได้แสดงฝีมือได้เต็มที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถึงแม้ว่าภายในใจมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่เข้าใจกันอยู่ แต่คุณทั้งสองคนก็รักกันมาก ส่วนคนโสดมีแววจะได้พบใครสักคนที่ทำให้คุณตื่นเต้นลองคุยไว้ก่อนอาจจะสานสัมพันธ์ได้ในอนาคต สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินอยากให้คุณรอบคอบในการใช้จ่ายเงินในระยะนี้ไว้สักหน่อย ถึงจะมีเงินเข้ามามาก แต่ก็อย่าประมาทเด็ดขาด เรื่องของการงานมีโอกาสที่จะเจองานยากงานหิน ไม่ทำก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องกัดฟันสู้ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังขยันกันมากเป็นพิเศษ เพราะอยากสร้างฐานะและใช้ชีวิตร่วมกันส่วนคนโสดจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยมานาน เพราะโอกาสจะได้เจอคนดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินยังคงหาเงินจากการทำงานได้เหมือนเดิม หากมีรายจ่ายก็สามารถใช้จ่ายได้หมุนเวียนได้คล่องตัว เรื่องของการงานถ้าคุณกำลังลงสนามแข่งขันอะไรอยู่ คุณชนะแน่นอนทุกอย่างอยู่ในกำมือคุณแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังคงดำเนินชีวิตได้ตามปกติ จนบางครั้งกลายเป็นความเคยชิน และลืมที่จะเติมความหวานให้กันและกันไปบ้าง ส่วนคนโสดยังต้องครองโสดต่อไปก่อน ทำงานเก็บเงินไปก่อนก็จะดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการงานของคุณตอนนี้ ผลตอบแทนที่ได้อยากหารายได้เสริมก็ลองพิจารณาดู เรื่องของการงานจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาให้คุณพิจารณาให้รอบคอบเสียก่อนตัดสินใจทำอะไรลงไป รักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักสถานการณ์ยังคงเป็นปกติ ถึงแม้แต่ละคนยุ่งกับการทำงาน แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้ลดน้อยลงส่วนคนโสดมีแนวโน้มจะสมหวังในเรื่องของความรักกับใครบางคนที่เหมาะสมกับคุณมาก สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะแยะจุกจิกเข้ามาพร้อมๆกันในช่วงนี้ พยายามเลือกเอาสิ่งที่สำคัญและจำเป็นก่อนจะดีที่สุด เรื่องของการงานขอให้คุณไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะความสำเร็จถึงจะเข้ามาช้าแต่ก็มาอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเป็นธรรมดาของคู่รักที่มีการกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่หากยังรักกันเหมือนเดิม ทุกอย่างก็ค่อยๆพูดจาและเคลียร์กันได้ ส่วนคนโสดกามเทพยังไม่แผลงสอนก็เลยต้องอยู่คนเดียวไปก่อน ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ